เบาะมือสองไฟมือสองล้อมือสองเรามีเต็ม steam คลังลับครับผมสำหรับที่ godtowa ครับเรามีทั้งล้อป้ายแดงนะครับตัว 40 นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ล้อป้ายแดง นะครับผมนี่ยังมีขนอยู่เลยนะล้อขนาด 19 นะหรือจะเป็นล้อ 18 ใครยางบงยางแบนนะยางแตกก็มาซื้อล้อหรือยางเปล่าๆได้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าคลังแสงของเราเนี่ยก็มีหลายรุ่นนะไม่ว่าจะเป็นชุดกันชนนะของ Alphard นะครับหรือของ Vellfire ก็มีหลายตัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องบอกไว้เลยว่าตอนนี้พวกเบาะมือสองไฟมือสองล้อมือสองเรามีเต็ม steam แล้วก็พวกชุดโช้คสปริงเราก็มีนะครับผมอันนี้คือคลังแสงของเรานะใครที่ใช้รถ Alphard Vellfire หาอะไรไม่เจอไม่รู้จะติดตั้งยังไงนะครับผมก็ตัวว่าเรามีบริการครบวงจรทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดตั้งในเรื่องของอะไหล่แท้อะไหล่แท้มือสองหรืออะไหล่ OEM นะครับผมก็มีให้เลือกนะครับยังไงใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของรถ Alphard Vellfire ก็ลองทักเข้ามาคุยกันได้นะครับหรือโทรสอบถามกันได้นะครับผมทุกคำตอบเรื่องรถ Alphard Vellfire คิดถึงได้ที่ godtowa